الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأيها المسلمون إخوة في الله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فاتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وكونوا عباد الله إخوانا قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ใครคือผู้กำชัยชนะ ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์พี่น้องทั้งหลายครับคำตอบนั้นเราจะได้จากดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นสัญญาและเป็นคำประกาศสิทธิ์และเป็นกำหนดทางด้านนะชะรีอะห์ซึ่งไม่มีใครจะเปลี่ยนแปลงได้อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้สอนปวงบ่าวของพระองค์เอาไว้นะครับโดยผ่านบรรดารอซูลที่ได้ทรงประทานวะฮีลงมาบอกถึงทางนำอันเที่ยงตรงและวิถีทางที่ปลอดภัยซึ่งเป็นการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ทุกอย่างมีอยู่สองสองซูเราะห์ที่ได้ขึ้นต้นนะโดยการกล่าวถึงคุณสมบัติของบรรดามุมินได้แก่ซูเราะห์อัลมุมินูนซูเราะห์ลุกมานแล้วก็มีเพิ่มนะครับอีกหลายที่เช่นต้นซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ เป็นสิ่งที่มุมินทั้งหลายนั้น ควรจะต้อง สนใจแล้วก็ศึกษาถึงความหมายและเนื้อหาเอาไว้ เพื่อเราจะได้ เป็นหลักหรือมีหลักยึดมั่น ตลอดชีวิตของเรานะครับจนกว่าจะกลับไปพบกับพระองค์อย่างผู้ชัยชนะอินชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ในซูเราะห์ลุกมานนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลิฟลามมีม ติลกะอายาตุลกิตาบิลฮะกีม นะซึ่งเป็น กะลามุลลอฮ์ที่ ท้าทาย เป็นมุอญิซาตอันหนึ่ง ที่ได้ทรงกล่าวด้วยพยัญชนะอักษรอาหรับสามอักษรคืออะลิฟลามมีมซึ่งก็ได้มีการอธิบาย นะกันมากมายแล้วตั้งแต่อะลิฟลามมีมอัลบะกอเราะห์อะลิฟลามมีมคือดำรัสของอัลเลาะห์ตะอาลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า ฉันไม่ได้บอกว่าอะลิฟลามมีมเป็นพยัญชนะเดียว แต่ว่าอะลิฟนั้นเป็นอักษรหนึ่งเป็นพยัญชนะหนึ่งลามก็อักษรพยัญชนะหนึ่งมีม แต่ละอักษรนั้น ถ้าเราอ่านกะลามุลลอฮ์อัลกุรอานจะได้อักษรละสิบความดี ความดีหนึ่งขนาดไหนมากแค่ไหนเราไม่รู้ได้เลย เป็นเรื่องของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น แต่ว่าความดีตรงนี้นะครับอัลลอฮ์เตรียมไว้ให้อย่างแน่นอน นะครับแค่อ่านด้วยความตั้งใจเพราะการอ่านกุรอานเป็นอิบาดะห์นะครับอัตตะบุดบิติลาวะห์คัมภีร์กุรอานนั้นสามารถที่จะ เอามาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาได้ด้วยการอ่านฉะนั้นการอ่านเป็นอิบาดะห์ก็จะต้องมีความสำรวมมีความสะอาดมีน้ำละหมาดนะครับมุ่งมั่นแสวงหาความเข้าใจความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและต้องให้เกียรติไม่ วางกุรอานหรือมุศฮัฟไว้ในที่ที่ไม่เหมาะสม ไม่มีสิ่งที่ ไร้ค่าอื่นๆนะครับที่จะมาวางทับหรือว่าอ่านแล้ว ไม่ควรจะพับหน้ากระดาษวันนี้ฉันมาหยิบอ่านที่มัสยิดแล้วพับมุมเอาไว้มันนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับเราต้องช่วยกันรักษาอัลกุรอาน และก็รักษามัสยิดบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ได้บอกว่าติลกะอายะตุลกิตาบิลฮะกีม อายะห์ทั้งหลาย โองการต่างๆในคัมภีร์ที่ได้ทรงประทานมาให้นั้นมีฮิกมะห์มีความละเอียดมีความรู้ที่ชัดเจน มีความอะไรครับมีความเที่ยงตรง แล้วก็ เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ ชัดเจนแล้วก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ ที่มีความนุ่มนวลมีความสุขุมแล้วก็ไม่มีอะไรจะมาหักล้างได้ ฮุดันวะเราะห์มะตันลิลมุฮซินีน อัลลอฮ์ได้บอกถึงคุณสมบัติ ของโองการของอัลลอฮ์ตะอาลานั้น เป็นฮิดายะห์ให้เป็นแสงสว่างเป็นแนวทางนำบรรดาผู้ที่อีมานผู้ที่ยึดถือไปสู่ความสว่างความถูกต้องวะเราะห์มะตันลิลมุฮซินีนและยังเป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์ตะอาลาให้แก่บรรดาผู้ที่ทำความดีทั้งหลาย จะเห็นได้นะครับว่าอัลลอฮ์ใช้คำลิลมุฮซินีน ซึ่งเรากลับไปดูในเรื่องของอะกีดะห์เรื่องเตาฮีดอัลมุฮซิน เป็นคำเอกพจน์ของอัลมุฮซินูนหรือมุฮซินีนแปลว่าผู้ทำความดี เราได้รับคำอธิบายอย่างชัดเจนจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในหะดีษที่ท่านญิบรีลมาถาม ว่าอิสลามคืออะไรอีมานคืออะไรอิห์ซานคืออะไร ตรงนี้นบีได้ตอบไปแล้วอัลอิห์ซานอันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะราฮุฟะอินลัมตะกุนตะราฮุฟะอินนะฮูยะราก นี่คือสิ่งที่เป็นหลักในการทำความดีหรืออัลอิห์ซานจะทำดีต่ออัลลอฮ์ทำดีต่อพ่อแม่ทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ จะต้องทำยังไงอันตะบุดัลลอฮ์ การที่ท่านอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์การที่ทำทำความดีจะเป็นการพูดการแสดงออกทางกิริยาหยิบยื่นหรือทำความช่วยเหลือใดๆที่เป็นเรื่องการทำกุศลหรือทำความดีนั้น ท่านจะต้องทำเหมือนกับว่าท่านเห็นอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่เบื้องหน้าเราเสมอ และหากว่าท่านไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์ทรงเห็นท่านอันนี้คือหลักกำกับเรียกว่ามีอัลมุรอกบะห์หรือมีหลักการทำความดีเราก็จะไม่มีริยะไม่มีการอวดอ้างหรือต้องการคำชมเชยชื่อเสียงใดๆเพราะเราอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ตะอาลาตลอดเวลา คนทำความดีไม่ว่าจะเรื่องใหญ่เรื่องเล็กน้อย ก็จะต้องมีความบริสุทธิ์ใจมีความอิคลาสนะหวังผลบุญความดีเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียวเท่านั้น ลักษณะของคนทำความดีอัลลอฮ์ยังได้อธิบายขยายต่อว่าอัลลซีนะยุกีมูนัสศอลาต ได้แก่บรรดาผู้ที่จะทำการละหมาด คำว่ายุกีมูนัสศอลาต อัลลอฮ์ใช้คำว่าอิกอมะห์การให้มีขึ้นการดำรงการละหมาดไม่ได้ใช้คำว่าอัลลซีนะยุซัลลูนะ ไม่ใช่พูดว่าบรรดาผู้ที่กำลังละหมาดหรือจะทำการละหมาดแต่มีคำว่ายุกีมูนะ อันหมายถึงว่าเราจะต้องทำการละหมาดอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลานั้นด้วยอะไรคุณสมบัติต่างๆชูรูตเงื่อนไขต่างๆอัรกานุสศอลาห์ชูรูตุซิฮะติสศอลาห์นะวาญิบาตุสศอลาห์ทำอย่างดีอย่างพิถีพิถันอย่างถูกต้องตามกำหนดองค์ประกอบหลักเกณฑ์สิ่งที่จำเป็นเงื่อนไขต่างๆรูปแบบแนวทางที่ได้มาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำว่าละหมาดอัสศอลาห์ก็จะต้องหมายถึงการละหมาดที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บัญญัติรูปแบบขึ้น ให้นบีได้มาปฏิบัตินบีสอนอย่างไรปฏิบัติอย่างไรเราต้องเรียนรู้นะปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นเรียกว่าอัสศอลาห์ ไม่สามารถที่จะมาทำการวินิจฉัยหรือคิดหารูปแบบวิธีปฏิบัติได้เองหรือไปตามผู้ที่ไม่ใช่นบีนะครับอย่างนั้นอย่างนี้ละหมาดอะไรถามว่ามีแนวไหมมีหลักการยืนยันตรงนั้นไหม ฉะนั้นหลักการตรงนี้ดำรงการละหมาดโดยมีคุชัวมีความนอบน้อมมีความอิคลาสพร้อมทั้งปฏิบัติตามเงื่อนไขรุกลวาญิบของการละหมาดและรักษาเวลาการละหมาดหมายถึงละหมาดฟัรดูทั้งห้าเวลา วะยุตูนัซซะกา อัลกุรอานนั้นได้กล่าวถึงการละหมาดและการจ่ายซะกาตไว้คู่กันถึงแปดสิบสองแห่งทั้งหมดในอัลกุรอาน ฉะนั้นคนที่ละหมาดแล้วมีซะกาตไม่ยอมจ่ายหรือเลี่ยงหลบเลี่ยง แสดงว่าเขา ไม่ได้ทำการละหมาดอย่างแท้จริงเพราะถ้าละหมาดต่ออัลเลาะห์ตะอาลามีซะกาตจะต้องจ่ายตามเวลาตามนะนิศอบตามฮูลครบรอบปี และ จะต้องทำไปนั้นเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาเรียกว่าทำแบบอัลมุฮซินีนทำเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับไม่ต้องการให้คนนั้นชมเชยหรือโอ้อวด วะฮุมบิลอาคิเราะติฮุมยูกินูน และเขาเหล่านั้น เป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่น อย่างนักมั่นใจยูกีนูนมาจากคำว่ายากีน มีความยาเกณแน่วแน่ไม่สงสัยไม่เคลือบแคลงใจใดๆว่าหลังจากโลกนี้สูญสลายไปแล้วจะต้องมีวันกิยามะห์มีโลกอาคิเราะห์ที่เป็นโลกแห่งการตอบแทน คนเหล่านี้บรรดาผู้ที่มีอีหม่านนั้นถามว่าเมื่อเชื่อว่ามีว่าโลกแห่งการตอบแทนเราจะต้องถูกสอบสวนชำระงานทุกอย่างเขาจะประมาทหรือว่านะละหลวมในการทำอามันหรือใช้ชีวิตอย่าง สิ้น หวังหรือ ไร้ทิศทางนะครับสเปะสปะหรือใช้ชีวิตอย่างเหลวแหลก ก็ย่อมจะต้องมีการไตร่ตรองอย่างดีเพราะเขาเชื่อมั่นว่าอาคิเราะห์นั้น มีอย่างแน่นอนมีการฮิซาบ มีการชั่งงานของเรามีตราชั่งมีการฮิซาบสอบสวนมีสะพานอัสซิรอตข้ามเหวนรกซึ่งทุกคนจะต้องผ่านมีนรกมีสวรรค์จริงมีความเชื่อมั่นในโลกหลังความตายไปแล้วมีการอาซาบในกุโบร์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะก่อให้เกิดความมั่นใจและมีความสำรวมต่ออัลเลาะห์ตะอาลาและนำมาสู่การเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าอัลมุฮซินูน หรือเป็นมุฮซินเพื่ออะไรเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกไว้แล้วว่าถ้าเป็นมุฮซินจริงๆอัลลอฮ์ก็จะให้ฮิดายะห์ให้ความเมตตาให้เราะห์มัตแก่เขา จะทำอะไรก็หวังจากอัลเลาะห์ตะอาลาทำแล้วก็หวังว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบรับขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะให้ตอบรับให้ อภัยโทษในความบกพร่องหรือสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดไปแล้ว อุลาอิกะอะลาฮุดัมมิรร็อบบิฮิม อัลลอฮ์ตรัสต่อว่าบรรดา คนทั้งหลายที่ได้กล่าวมาเนี่ย เขาได้อยู่บนหนทางนำที่มาจากพระเจ้าจะเห็นนะครับมิรร็อบบิฮิม เราจะหาทางนำเองหรือจะเชื่อตามคำบอกเล่าหรือการคิดของนักปรัชญาเมธีทั้งหลายอ้างอันนั้นอ้างอันนี้ว่าจะพาให้ชีวิตมีสุขต้องทำโดยไม่ได้มาทางนำไม่ได้เป็นธรรมนำจากอัลเลาะห์ตะอาลานั้นย่อมจะไม่ใช่ผู้ที่จะกำชัยชนะในบั้นปลาย อัลลอฮ์เน้นเลยว่าอุลาอิกะอะลาฮุดัมมิรร็อบบิฮิมคนที่อะไร คนที่เชื่อมั่นในวันอาคิเราะห์คนที่ดำรงรักษาการละหมาดจ่ายซะกาตนะศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาและทำความดีนั้นเขาอยู่บนทางนำที่ได้มาจากพระผู้อภิบาลของเขาว่าอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนและบรรดาชนเหล่านั้นแหละพวกเขาคือผู้ประสบชัยชนะผู้ที่กำชัยชนะเอาไว้ แต่อีกด้านหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องทั้งหลายอัลลอฮ์ได้ตรัสถึงคนกลุ่มหนึ่งที่ยังหลงระเริงหรือไม่ได้รับทางนำอย่างแท้จริง อย่างไรกันอัลลอฮ์บอกว่าวะมินันนาซิ มันยัชตะรีละฮวัลหะดีษ ลิยุฎิลละอันซะบีลิลลาฮิบิฆอยริอิลมิวะยัตตะคิดะฮาฮุซุวาอุลาอิกะฮุมอุลาอิกะละฮุมอะซาบุมมุฮีน สิ่งที่เพลิดเพลิน จากการพูดซึ่งรวมไปถึงการพูดโกหก พูดให้เกิดการหัวเราะขึ้นในวง เรื่องโกหกเรื่องไร้สาระรวมทั้งดนตรี นะมิวสิกเพลงต่างๆทั้งหมดเนี่ย ทำเพื่ออะไรคนที่ยอมแลกเปลี่ยนเอาสิ่งที่บันเทิง สิ่งที่เย้ายวนไร้สาระในคำพูดหรือการกระทำทั้งทั้งที่ฮารอมและสิ่งที่ต้องห้ามทั้งคำพูดการกระทำนะร้องรำทำเพลงดนตรีต่างๆนานาเป้าหมายเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ลิยุฎิลละอันซะบีลิลลาห์ เพื่อที่จะทำให้หลงไปจากหนทางของอัลลอฮ์ เอาคำพูด ของคนที่มาขัดแย้งหรือโจมตีนะหรือประนามหยามเหยียดเยาะเย้ยคนที่พูดความจริง คนที่นำเอาแนวทางที่ถูกต้องจากกิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์หลักอะกีดะห์ที่เป็นแนวทางซะละฟุสซอละห์และบรรดาซอฮาบะห์ยึดมั่นถูกเย้ยหยันโดยอ้างสิ่งทั้งหลาย นะพูดจาแบบถากถางโจมตีกล่าวหา กล่าวร้ายต่างๆนานาเข้าอยู่ในคำว่าละฮวัลหะดีษเพื่อให้คนอาวามคนที่ยังไม่เข้าใจไม่รู้ทั้งหลายนั้นเกลียดคนที่อยู่บนแนวทางซุนนะห์อย่างแท้จริงก็เข้าอยู่ในคำว่ายอมแลกจัดงานหาเงินเอาพวกอาจารย์มาโจมตีด่าซุนนะห์ด่าแนวทางเที่ยงตรงเข้าอยู่ในนี้ทั้งหมด แล้วเราจะไปทางไหนล่ะในเมื่ออัลลอฮ์บอกกุรอานเป็นฮูดันวะเราะห์มะตัลลิลมุฮซินีน ทีนี้ พอเป็นอย่างนี้แล้ววะยะบิฆอยริอิลมินเห็นไหมพูดโดยไม่เอาความรู้ที่ถูกต้องมาสอน หลีกเลี่ยงบิดเบือนโต้แย้งกับสิ่งที่เป็นหลักฐานสิ่งที่เป็นบิดาเรื่องชิริกเรื่องคุรอฟาตพยายามที่จะอ้อมหยิบเอาว่ามันเป็นเรื่องหาบารอกัตเป็นความดีบารอกัตจากโตครูจากโตแซ่จากครูบาอาจารย์ การวิงวอนขอ เป็นเรื่องที่อนุญาตเป็นเรื่องที่ดี สิ่งเหล่านี้เป็นการหลีกเลี่ยงบิดเบือนเพื่อให้คนนั้นคล้อย หลงผิดไปวะลอียาซุบิลลาห์และทำไงวะยัตตะคิซะฮาฮุซุวาแล้วก็ถือเอาเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องล้อเล่นมาล้อเล่นกับคนที่ไหนในแนวทางถูกต้องเพื่อให้คนหลงผิดอุลาอิกะละฮุมอาซาบุมมุฮีนคนเหล่านี้แหละเขาจะได้รับการทรมานอันต่ำช้าและอัปยศอดสูนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกและยังไม่พออัลลอฮ์ยังได้กล่าวว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ยึดเอาสิ่งที่ไร้สาระเป็นเกณฑ์แห่งชีวิตแล้ววะอิซาตุตลาอะลัยฮิอายาตุนะ คนเหล่านี้เวลาได้รับการสาธยาย อัญเชิญอัลกุรอานกิตาบุลลอฮ์อายะกุรอานอย่างเช่นอายะตุซิฟาตอายะเกี่ยวกับการยืนยันที่อัลลอฮ์กล่าวถึงเจ็ดแห่งว่า อัลเราะห์มานุอะลัลอาร์ชิสตาวาอย่างเนี้ย ชัดเจนที่อัลลอฮ์บอกนบีบอกซะละฟุสซอลิฮ์บอกอัลลอฮ์ทรงประทับอยู่เหนืออารัชก็พยายามที่จะมาตีความ เห็นไหมมันก็จะไปอยู่ในแนวทางที่พาให้หลง และเป็นยังไง อายะชัดเจนถูกอ่านขึ้นวัลลามุสตักบิรัน หันเหหันหลังไม่เอาไม่ฟังแสดงความไม่ยอมรับยะโสโอหังกะอันกะอัลลัมยัสมาฮะประหนึ่งว่าเขาไม่ได้ยินหรือฟังไม่รู้เรื่อง กะอันนะฟีอุซุนัยฮิวะกรออัลลอฮ์บอกว่าเหมือนกับว่าในหูของเขามีก้อนอะไรที่อุดตันอยู่ไม่ได้ยินไม่เข้าใจคำสอนทางนำจากอัลลอฮ์ตะอาลา นะฟะบัชชิรฮุบิอาซาบินอาลีมดังนั้นโอรอซูลเอ๋ยจงบอกข่าวดีที่มันเป็นเรื่องร้ายสำหรับเขาเนี่ยก็คือว่า ต้องประสบกับการลงโทษอันเจ็บปวดและรุนแรงวัลอียาซุบิลลาห์พี่น้องทั้งหลายครับเราอย่าทำล้อเล่นฉะนั้น เราก็ต้องมองนะครับว่าสังคมมุสลิมมันวุ่นวายเนี่ยเพราะผู้รู้ที่ไม่ได้เอาสิ่งที่เป็นความรู้ที่แท้จริงมาสอนคน นะบางทีก็มาต่อต้าน แขวะบ้างนะ ประนามบ้างเย้ยหยันต่างๆนานาบ้างเป็นเรื่องที่ทำให้คนนั้นหลงผิดกันไปมากมายแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะกลับมาได้ก็คือการหันเข้ามาสู่การอ่านกุรอานฟังอัลกุรอานและข้อความที่มันเป็นหลักฐานอันชัดเจนจากอัลลอฮ์และแนวทางสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การมีดนตรีหรือฟังดนตรีฟังเพลงนั้นสิ่งที่น่าจะต้องมาเตือนกันให้มากหลายแห่งหรือตามมัสยิดนั้นมีงานวะลีมะห์ก็ดีมีอะไรก็ตามยังมีการเปิดเพลงเปิดดนตรีนั่นคือการไม่ให้เกียรติบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการยึดเอาสิ่งเหล่านั้นซึ่งท่านนบีได้บอกไว้ชัดเจนนะครับว่าอัลลอฮฺสาปแช่งรอซูลสาปแช่งและเกลียดเครื่องดีดสีตีเป่าทั้งหลายนะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งการซิกรุลลอฮ์กลุ่มที่ไม่ใช่อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ก็พยายามที่จะแทรกเอาดนตรีเอากีตาร์เอามาประกอบในการกล่าวอะไรกล่าวอิบาดะห์ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์และเอาดนตรีเข้ามาสวมการศอลาวาตท่านนบีในช่วงเมาลิดบางประเทศที่ผมไปเห็นได้ยินมาเนี่ยมีการเอาเครื่องดนตรีมาตั้งตามห้างดังๆเนี่ยกล่าวศอลาวาตไปดีกีตาร์ไปร้องมันไม่ใช่แนวทางที่เป็นแนวทางอิสลามที่แท้จริงพี่น้องทั้งหลาย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พูดเพราะพูดจริง ท่านนบีบอกว่าฟะอินนัสซิก มุตตุมะนีนะตุนวัลกะซิบรีบะตุน หะดีษที่ท่านฮัสซัน นะ ลูกของท่านไซนาลีกับท่านฟาติมารายงานมาจากจากตาจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮะฟิซตุมินรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดะมายะรีบุกะอิลามาลายะรีบุก ท่านฮัสซันซึ่งเป็นคู่แฝดท่านฮุเซน บอกว่าฉันจำได้ท่องจำมาจากคุณตาคือรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนว่าท่านจงละทิ้งสิ่งที่ทำให้ท่านสงสัย ไปเอาสิ่งที่ท่านมั่นใจไม่สงสัยอะไรชัดเจนอะไรไอ้เรื่องที่ว่าได้ไม่ได้ไปเอาอุลามะทัศนะต่างๆดนตรีถ้ามันเป็นเพลงที่ปลุกใจสร้างให้คนรักชาติหรือว่าทำความดีก็ได้ เพื่อให้เพลิดเพลินในการทำงานได้มันเป็นคำอุลามะเป็นคำของคน ถามว่าแล้วสิ่งที่นบีบอกว่าดนตรีเพลงมันทำให้หัวใจตายด้านจากการซิกรุลลอฮ์ไปนึกถึงและความซึ้งในการฟังเพลงบางอย่างเนี่ยนั่นมาจากชัยฏอนพี่น้องทั้งหลายนะอูซุบิลลาห์ ฟังเพลงเรื่องศอลาวาตนบีรักอัลลอฮ์รักอิสลามมีดนตรีและทำให้หัวใจนี่มันซึ้งนั่นแหละคือชัยฏอนสวมเข้ามา ไม่ใช่แนวทางของอัลลอฮ์และรอซูล มันเป็นสิ่งที่มาจากชัยฏอนเพราะมันจะมากับเสียงเพลงเสียงดนตรี สิ่งเหล่านี้ต้องระวังมันเนียนชัยฏอนมันแก่โลกมันชำนาญในการหาวิธีมาล่อลวงให้คนนั้นหลงจากหนทางในรูปของการทำความดีแต่ว่าสอดแทรกเอาความหลงผิดเข้ามาในสิ่งที่มันมองเห็นแบบรู้เท่าไม่ถึงการนะครับอันนี้ก็ต้องบอกต้องพูดเพราะฉะนั้นนบีบอกว่า ฟะอินนัสซิดกะตุมะนีนะตุนพูดจริงพูดให้ตรงเชื่อมั่น รักษาสัจจะมันจะเป็นทางที่จะทำให้เกิดความสงบจิตใจหนักแน่นไม่วอกแวกไม่เคลือบแคลงใดๆวัลกะซิบะรีบะตุนการโกหกการอ้างสิ่งที่ลมๆแล้งๆหรือเพื่อให้คนเชื่อทั้งต้องระมัดระวังคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อกลัวคนจะจับได้มันเกิดความสับสนวุ่นวายในตัวทั้งสิ้นวัลกะซิบะรีบะตุน ฉะนั้นการหลอกลวงเพื่อตบทรัพย์ หลอกลวงเพื่อความละโมบเห็นไหมเป็นปัญหา คนดังๆในสังคมเนี่ย คนถ้าไม่ไม่เฉลียว ฉลาดอย่างเดียวแต่ไม่เฉลียวก็คงจะเป็นเหยื่อคนที่ฉลาดกว่าที่เขาละโมบที่หวังจะได้ทรัพย์ของเราในทางที่มีชอบก็ต้องระมัดระวังเพราะอะไรเพราะการโกหก แต่ถ้าเรามั่นใจเพราะเรารู้มีประสบการณ์หรือว่าถามคนที่เขา ไว้ใจได้ว่าสมควรจะทำไหมอย่างเนี้ยนะจะลงทุนแชร์นี่มุฎอเราะบะห์แบบนี้จะสมควรถูกต้องตามเอาหลักว่ามันถูกต้องตามชะรีอะห์ก่อน ถามตรงนี้ก่อน ว่าได้หรือไม่ได้ฮาลาลไหมฮารอมไหมชัดเจนไหมเมื่อได้ชัดเจนแล้วความมั่นใจก็เกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ของจริงคนที่บอกก็บอกความจริงคนที่โกหกก็เกิดความคลางแคลงใจถามไม่รู้จักเลิกเพราะไม่มั่นใจนั่นเอง สิ่งเหล่านี้นะครับเราจะต้องมีความอะไร อย่างเช่นเราบอกเรื่องวันอาคิเราะห์ใช่ไหม มันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นอนาคตแต่เราใช้คำว่ายูกีนูนเนี่ยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่เป็นโลกที่มันห่างไกลที่เรายังไปไม่ถึงมองไม่เห็นอะไรเลยนรกสวรรค์เป็นยังไงการฮิซาบยืนต่อหน้าเราเป็นยังแต่เราเชื่อแล้วมุมินมีความอะไรยูกีนูน นะกลับไปดู นะครับซูเราะห์บะเกาะเราะห์ก็มีซูเราะห์อัลมุมินูนกัดอัฟละฮัลมุมินูนอัลลอฮ์บอกแท้จริงบรรดามุมินทั้งหลายที่แท้จริงนั้นประสบชัยชนะอย่างแน่นอนอัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูนบรรดาผู้ที่มีความคุชัวมีความสำรวมตนมีความอ่อนน้อมแล้วก็หนักแน่นมุ่งใจจดใจจ่อในการอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาในขณะที่เขาละหมาดนะครับวัลลซีนะฮุมอานิลลักวิมุอริดูนและรวมถึงบรรดาผู้ที่ไม่ใส่ใจ มุอริดูนหันหลังให้ ไม่สนใจไม่ยุ่งเกี่ยวอานิลลักวิแปลเรื่องไร้สาระเรื่องการโกหกเรื่องมาซียัตการชิริกการบิดอะห์การทำอะไรที่เป็นเรื่องงมงายทั้งหลาย ทั้งหมดอานิลลัก ต้องหันหลังให้ไม่สนใจไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ราคา แล้วก็ต้องมุ่งสู่อะไรสู่ความจริงและความถูกต้อง ก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาส่งให้เราอยู่ในลักษณะของผู้ใดที่อัลลอฮ์บอกอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน ทั้งในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ ซูเราะห์อัลมุมินูนแล้วก็ในซูเราะห์นี้ซูเราะห์ลุกมานนะครับบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมลิมาฟีฮิมินัลอายาตวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون، اتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين، وكونوا عباد الله وكونوا عباد الله إخوانا. عليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اجتنابا وارزقنا اتباعا، والباطل باطلا وارزقنا عنه اجتنابا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصفون. أقيموا الصلاة.